สวัสดีครับ สวัสดีครับภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูบ้านสโนน้อยเรือนงามหลังเล็กนะครับ หลังนี้จะมีศาลานะครับ ไม่ได้แถมนะครับ แต่ซื้อรวมกันมานะครับศาลา หลังนี้สี่หมื่นห้านะครับ หลังหลังเล็ก เดี๋ยวผมพามาดูบ้านรอบๆก่อนนะครับ บ้านหลังนี้นะครับแปลน ขนาดห้าคูณหกนะครับ ยกสูงแค่ หนึ่งเมตรนะครับ เสาหน้าเจ็ด ฝั่งตรงท่อตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เราจะต่อท่อท่อส้วมกับท่อน้ำทิ้งลงให้ หลังนี้ก็ลายไม้สวยๆเลยนะครับ เป็นไม้ประดู่นานะครับจะลงสี มะฮอกกานีสีแดงนะครับ หลังนี้เพิ่มเติมมาตรงโรงจอดรถนะครับ ขนาดสามเมตรห้าสิบ ความลึกก็ หกเมตร เป็นเต็มตัวบ้านเลยนะครับ สามารถจอดรถได้ เหลือๆนะครับ พื้นที่ขนาดนี้ ตรงโซฟากับตรงบันไดทางขึ้นเรายังไม่ได้พ่นสีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้ามานะครับ บันไดนี่ใช้ห้าขั้นนะครับหนึ่งเมตร ความกว้างของบันไดก็อยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบ อันนี้คือมุมด้านหน้านะครับ ก็จะมีโซฟาหนึ่งตัวสองเมตร อันนี้ห้องใหญ่นะครับ มีตู้ไฟข้างหน้า ขนาดของห้องนี้ก็สามคูณสี่เมตร เป็นห้องเอก สามารถใส่ที่นอน หกฟุต เหลือพื้นที่ อีกเยอะนะครับ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุมเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ร้านนะครับ ฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมนะครับ มาคู่กับ หลอดไฟ แอล อี ดี ประหยัดไฟนะครับ ตอนนี้ สามสิบสอง วัตต์ ประหยัดไฟมาก ลวดลายทันสมัยนะครับ โคมดาวไลท์นะครับ ติดไว้สองดวงคู่กัน มุมต่างๆเราเก็บละเอียดทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะผนังกับเพดานเราก็เก็บ หน้าต่างอย่างนี้ขอบหน้าต่างนะครับ เราก็เก็บทุกจุด สายไฟตรงนี้เราต่อเป็นสาย ที่ลูกค้าจะไว้ติดตั้งแอร์นะครับ เผื่อไว้ แต่ถ้า ลูกค้าไม่ติดแอร์ก็ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดูนะครับ อันนี้ดาวไลท์นะครับ เดี๋ยวเปิดเปิดโคมไฟอีกหนึ่งหลอด อ่า นี่นะครับ สวยงามนะครับ โคมไฟหลอดเดียวเอาอยู่ครับ แต่ถ้าชอบแบบสลัวสลัวก็เปิด ดาวไลท์ไว้นะครับ สองหลอด ภายในแปลนบ้านหลังนี้ครับ ลืมบอกไปเลยครับ ก็จะมี สองห้องนอนนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ จะเป็นห้องนอนเล็ก อันนี้ฝั่งห้องนอนใหญ่ ห้องน้ำใช้ร่วมกันนะครับ แชร์ห้องน้ำกัน พวกสวิตช์เปิดปิดไฟก็ จะเป็นสวิตช์ two way นะครับ อ่า ถ้าเราเปิดฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเปิดฝั่งนี้ไว้ให้ดูนะครับ อันนี้ผมเปิดไว้นะครับ ฝั่งนี้ ของห้องใหญ่ เดี๋ยวมาดู ห้องน้ำ คร่าวๆนะครับ ช่องที่เห็นนี้เป็นช่องใส่พัดลมดูดอากาศนะครับ ผมจะต่อสายไฟไว้ให้ แล้วลูกค้าสามารถเลือกสุขภัณฑ์ ตามที่ตัวเองชอบนะครับ มาติดตั้งได้เลย พวกผนังก็จะเตรียมให้ ให้ไว้สำหรับฉาบปูนนะครับ แล้วก็ติดท่อน้ำ บ้านของเราทุกหลังก็จะมี สายทำน้ำอุ่นไว้นะครับ สมัยบ้านสมัยใหม่ทุกบ้านนะครับ ทุกวันนี้ก็จะมี ที่ ติดน้ำอุ่น ทุกหลังแล้ว เราก็จะติดมาให้นะครับ จะมีท่อน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็โถส้วม อันนี้โถชักโครกก็จะอยู่มุมนี้นะครับ เปิดมา ไม่เกะกะ อันนั้นประตูของ ทางเข้าอีกของห้องหนึ่งนะครับ ในห้องน้ำผมก็ใช้เป็นโคมไฟ แบบเดียวกับห้องนะครับ เป็น ลายไดมอนด์ทันสมัยนะครับ อันนี้ผมเปิดไฟอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปพาไปดูอีกห้องหนึ่ง มุมตัวนี้ของลูกค้านะครับ ก็ลม พัดเย็นมากนะครับ บ้านทุกหลังก็จะมีตู้ control นะครับ นี่ตู้ control แล้วแต่ขนาดนะครับ ถ้าหลังใหญ่ก็จะใช้หกช่อง อันนี้หลังเล็กผมก็ ใช้เป็นสี่ช่อง ให้เหมาะสมกับตัวบ้าน มาดูหลังเล็กนะครับ ไม่ใช่หลังเล็ก ห้องเล็กนะครับ ขนาดอยู่ที่ สองเมตร กว้างสองเมตร ลึก สี่เมตรนะครับ จะเล็กกว่าห้องนั้นนิดนึงนะครับ จะลองเปิดไฟนะครับ อันนี้ก็ลายไดมอนด์เหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าอยู่คนเดียวนะครับ หรือว่าเป็นบ้านสวนอย่างนี้ นานๆมาทีห้องนี้สามารถเอาเคาน์เตอร์ครัวที่ย้ายได้นะครับ เอามาใส่เป็นห้องครัว บางท่าน ไม่มีคนอยู่เยอะนะครับ สามารถเป็นห้องครัวได้สบายๆนะครับ มีหน้าต่างรอบด้านนะครับ อ่า นี่ก็ทางเข้าห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอีกมุมหนึ่ง อันนี้เราเทพื้นไว้เรียบร้อยนะครับ รอแค่ ช่าง อ่าของทางลูกค้ามาติดกระเบื้อง สามารถลูกค้าเลือกลายกระเบื้องที่ชอบมาติดได้เลย ง่ายๆนะครับ พวกไฟ เรามาดูไฟห้องน้ำนะครับ ที่บอกว่าสวิตช์ทูเวย์นะครับ ถ้าเรากดปุ๊บไฟก็ จะเป็นปิดเลยนะครับ ปั๊บเห็นไหมครับ อ่า อันนี้ไฟจะเป็นการปิด แต่ถ้าเราไปเปิดเราจะเปิดด้านนู้นเราก็ เปิดเลย แต่สวิตช์ ฝั่งนี้ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แต่เวลาปิดมันก็จะสลับกัน สมมุติฝั่งนู้นเปิดไฟอยู่ แล้วเรามาปิดฝั่งนี้นะครับ มันก็ ตำแหน่งไฟ มันจะไม่คงที่นะครับ แล้วแต่ฝั่งไหนเปิดฝั่งไหนปิดนะครับ สำหรับหลังนี้นะครับ ที่ผมพารีวิวดู หลังนี้ ทั้งหมดนะครับ สามแสนบาทนะครับ ต่อไปช่างเขาจะลงพื้นแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมให้ดูตอนลงพื้นทีนะครับ เจอกันตอนลงพื้นอีกทีครับผม ครับนี่ก็สำหรับ ห้องที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงพื้นอะไรเสร็จสรรพ ก็จะเงาประมาณนี้นะครับ ลายไม้สวยงามชัดเจนนะครับ อ่าบ้านหลังนี้นะครับ เฉพาะตัวบ้านนะครับอ่าสามแสนนะครับ ที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ ราคาสามแสนส่วนศาลาตัวนี้นะครับสี่หมื่นห้าเป็นการ ซื้อแยกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวไป เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ